สอนตั้งค่ายิงหัวมือถือรุ่น vivo ระยะจูบแพทใหม่ล่าสุดอัปเดตล่าสุด วางเป้าติดหัวแน่นอน
I write my thoughts on an empty page, but no matter what I do, I still feel the same in your arms.
โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ช่องมาทีเบียบก็จะมาสอนตั้งค่ายิงหัวนะครับทุกคนสำหรับมือถือรุ่น vivo นะครับทุกคนก็จะเป็นการตั้งค่ามือถือระยะจูบนะครับทุกคนก็ ก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะทุกคน ก็สำหรับการตั้งค่านะทุกคน เราจะทั้งปรับ DPI และไม่ปรับ DPI นะครับ เราจะแนะนำว่าเราควรปรับ DPI ประมาณไหนนะครับ แล้วก็การตั้งค่าในเกมเราจะไปสอนวางเป้าระยะจูบแบบละเอียดนะครับทุกคน เฉพาะระยะจูบนะครับคลิปนี้จะเป็นหลักนะครับ สำหรับใครที่ยิงหัวระยะจูบไม่ค่อยติดนะครับ ก็รับรองนะครับให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ รับรองว่าท่านผู้ชมนะครับจะยิงหัว ระยะจูบได้แม่นและก็เก่งขึ้นแน่นอนนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าเลยครับทุกคน ก็สำหรับการตั้งค่านะครับทุกคนเข้ามานะครับ การตั้งค่าพื้นฐานนะครับทุกคน ตรงมาตรงนี้ครับ การตอบสนองนะครับทุกคน มองรอบนะทุกคนก็สำหรับใครนะครับที่แบบว่า ปรับ DPI น้อยๆหรือว่าแบบไม่ปรับ DPI เลยนะครับ ก็แนะนำนะครับทุกคนก็ประมาณปรับประมาณ 98 นะครับทุกคนประมาณนี้ครับก็เกือบจะ100นะครับทุกคน ส่วนกล้อง red dot นะครับทุกคนก็ปรับประมาณ 90 นะครับทุกคน แล้วก็ scope คูณ2นะครับทุกคนก็ปรับเท่ากันนะครับ 90 เหมือนกันนะครับทุกคน ก็ถ้าไม่เสียงรบกวนขออภัยนะครับทุกคน พอดีอัดตอนดึกนะครับทุกคน scope คูณ2นะครับ scope คูณ4นะครับทุกคนปรับประมาณ 95 นะครับทุกคน ส่วนลำกล้อง sniper นะครับทุกคนปรับประมาณ 85 นะครับทุกคน ก็สำหรับมุมมองอิสระนะครับ ทุกคนสำหรับใครที่ไม่เล่นนะครับ ก็ให้ปรับ0นะครับ ส่วนใครที่เล่นนะครับทุกคนก็ให้ปรับ 75 นะครับทุกคนประมาณนี้ครับทุกคน ต่อไปนะครับ ถ้ามองรอบนะครับ ทุกคนถ้าปรับ DPI มากหรือน้อยนะครับทุกคนแนะนำนะครับ แล้วแต่ความชินของท่านผู้ชมนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ปรับ DPI นะครับ น้อยๆไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยปรับมากๆนะครับคนประมาณนี้ครับ ก็สำหรับการควบคุมนะครับทุกคนช่วยเล็งนะครับ ทุกคนตรงนี้นะครับช่วยเล็งให้เปิดปกตินะครับ นี่แล้วก็ปุ่มยิงซ้ายนะครับให้แสดงตลอดนะครับ เปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับ ให้เปิดนะครับ แล้วก็ reload ด่วนนะครับ ให้เปิดนะครับ อันนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ทุกคน เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ โหมดวิ่งนะครับ แล้วแต่นะครับ ส่วนเทคนิคลับนะครับ เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นี่เทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้นหรือแบบย่อนะครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ ส่วน kill feed นะครับ ทุกคนก็แบบเดิมนะครับ ทุกคนสัญลักษณ์ความเสียหายนะครับ ก็ให้เป็นแบบเดิมนะครับ ส่วนเปลี่ยนปืนอัตโนมัติให้เปิดนะครับ แล้วก็เอฟเฟกนะครับ เป็นไม่แสดงเลือดหรือแบบไหนก็ได้นะครับ ส่วนมุมมองอิสระนะครับ ให้เปิดนะครับ ทุกคนปุ่มยิงด้านล่างแล้วก็อันนั้นเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน สำหรับ ปุ่มยิงเป็นแบบใหม่ประมาณนั้นแหละครับ ส่วนการตั้งค่านะครับ การควบคุมของผมนะครับทุกคนก็ ปุ่มยิงขวาของผมนะครับ ปรับประมาณ 67 นะครับทุกคน ส่วนอันนี้คือปุ่มสับปืนธรรมดานะครับ ก็เป็นปรับประมาณนี้ครับทุกคน อยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนอันนี้คือปุ่มนั่งนะครับ ทุกคนนี่ แล้วก็นี่คือปุ่มสับปืนด่วนนะครับ ทุกคน ส่วนนี้คือปุ่มวิ่งนะครับ แล้วก็อันนี้คือปุ่ม ice wall นะครับทุกคน ส่วนอันนี้ครับคือปุ่มยิงซ้ายนะครับทุกคน ส่วนด้านบนนะครับ ปุ่ม scope นะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือปุ่มกระโดดนะครับ อยู่ด้านบนขวานะครับทุกคน ส่วนอันผมเล่น 4 นิ้วนะครับ ทุกคนก็จะเป็นปุ่ม ice wall นะครับ และปุ่มกระโดดนะครับ ใช้นิ้ว 2 นิ้วนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ทุกคนประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นแบบ หลอดในเกมโหมดทั่วไปนะครับ เป็นหลอดที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในแพทใหม่ล่าสุดอัปเดตล่าสุดนะครับทุกคน ส่วนด้านบนนะครับเป็น auto นะครับ เป็นโหมดปืนนะครับทุกคน ส่วนมีประมาณนะครับ ต่อไปการเก็บของนะครับทุกคนก็สำหรับการเก็บของนะครับ ค่าเริ่มต้นนะครับ ทุกคนก็มีความสำคัญกับค่าเริ่มต้นนะครับ อันนี้ไม่ได้จำเป็นมากนะครับ ก็แล้วแต่จะปรับกันเลยนะครับ แล้วก็ความเร็วเก็บของอัตโนมัติก็ให้เป็นแบบเร็วนะครับทุกคน ส่วนโหมดทั่วไปกับแบบทีมนะครับ จะแตกต่างกันแค่ว่าความสำคัญมันจะมีให้ปรับนะครับ นี่ครับโหมดขันแบบทีมนะครับ ทุกคนก็ความสำคัญมันจะมีให้ปรับตรงนี้นะครับ ใส่อุปกรณ์ต่างๆ ก็ตามใจนะครับ ต่อไปนะครับทุกคนก็ การแสดงผลกราฟิกนะครับทุกคนก็กราฟิกเป็นก็สำหรับใครที่เล่นขั้นสูงนะครับ ก็ให้ปรับเป็นระดับสูงก่อนนะครับ ถ้าเล่นได้นะครับ ทุกคนก็ให้ปรับความคมชัดระดับสูงนะครับ แล้วก็เปิดให้หมดเลยก็ได้นะครับ ส่วนใครที่เล่นไม่ได้ก็ให้เบาลงนะครับ ปิดหมดเลย หรือเปิดแค่ frame rate 0อย่างเดียวนะครับ ทุกคน ส่วนถ้าใครเล่นภาพสูงไม่ได้นะครับ ขั้นสูงไม่ได้นะครับ ทุกคนก็ให้ปรับเป็นมาตรฐานหรือราบรื่นนะครับ ส่วนใครที่ ก็ให้แนะนำเปิดขั้นสูงเป็น frame rate ขั้นสูงนะครับทุกคนนี่ ก็ประมาณนะครับ หรือจะปิดเป็นทั่วไปก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับทุกคนก็เสียงก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ระบบสั่นนะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะตั้งระบบสั่นต่างๆนะครับ ก็ลองไปตั้งดูนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูการวางเป้าในเกมกันนะครับทุกคน เข้ามานะครับทุกคนสำหรับการวางเป้านะครับทุกคน เราจะซื้อปืนก่อนนะครับ เป็นปืน Desert นะครับทุกคนนี่ซื้อมานะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน นี่ครับทุกคน เราจะมาสอนวางเป้านะครับ เริ่มต้นนะครับทุกคนก็ใครที่แบบว่ายิงธรรมดายังไม่ได้นะครับสำหรับระยะจูบมันก็ไม่ต่างกับยิงธรรมดานะครับ ใช้สูตรคล้ายๆกันนะครับ แต่จะลากยากกว่ากันนะครับทุกคน ก็เนี่ยครับทุกคนเอาเป้าไว้ด้านบนซ้ายลากขึ้นลากลงนะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บโดดยิงนะครับ ติดหัวนะครับสำหรับปืน M187 นะครับ เราจะใช้ปืน3ปืนนะครับ นั่นก็คือปืนSPAS Desert นะครับ แล้วก็ M1887 นะครับ หรือว่าซองขวดนะครับ ทุกคน ก็เราจะ ใช้สอนวางเป้านะครับ จะมีหลายสูตรนะครับ ทุกคนก็จะมีด้านบนซ้ายแล้วก็ด้านข้างลากขึ้นลากลงนะครับ ทุกคน ส่วนด้านบน หัวนะครับ ทุกคนก็คือตรงมุมไหนก็ได้นะครับ ของเป้าศัตรูนะครับ คือแบบว่าได้หมดนะครับ ทุกคนมองเป้าเป็นกรอบสี่เหลี่ยมไว้เป็นหลักนะครับ ทุกคน รับรองว่าท่านผู้ชมนะครับ จะยิงหัวแม่นขึ้นแน่นอนนะครับ ทุกคน ก็ให้ลากด้วยความแบบ ลากด้วยพอเหมาะนะครับ ทุกคน ก็สำหรับระยะจูบนะครับ จะลากยากกว่าระยะกลางๆ แล้วก็ระยะไกลนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในระยะประชิดที่ใกล้ที่สุดนะครับ ทุกคน ก็การวางเป้าก็จะแตกต่างจากอันอื่น ก็คืออาจจะวางกลางตัวแล้วลากขึ้นแรงๆนะครับ ทุกคนสำหรับคนที่ปรับ DPI สูงๆ ก็จะได้เปรียบนิดนึงนะครับ ส่วนใครที่ปรับ DPI ต่ำๆนะครับ ก็ให้แนะนำปรับมองรอบสูงๆ แบบต้นคลิปไปนะครับ ก็ มันอาจจะช่วยทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ แต่มันก็จะเทียบกับ DPI ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับทุกคนนี่ผมสับปืนนะครับ คือการสับปืนช่วยทำให้ลากหัวง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเหมือนเป็นการลากแล้วก็เปลี่ยนปืน ลากแล้วก็เปลี่ยนปืนนะครับ ทุกคน เห็นไหมครับ ลองลากดูนะครับทุกคน ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ ติดหัวง่ายๆนะเมื่อกี้นะครับ ติดหลายเม็ดนะครับสำหรับปืน Desert SPAS นะครับ แล้วก็ M1887 นะครับ ติดแดงเถื่อนนะครับ ทุกคนสำหรับปืน ลูกซองโคนนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ติดแดงเถือกติดแบบโหแบบเหมือนโป้นะครับทุกคน ก็ damage แดงเถือกเลยนะครับทุกคน เห็นไหมครับ บอกแล้วว่ามันลากง่ายนะครับทุกคน เอาเป้าไว้ด้านบนด้านข้างลากขึ้นนะครับ ทุกคน สำหรับ การลากระยะจูบมีอยู่แค่ไม่กี่แบบนะครับ ซึ่งแล้วแต่นะครับสถานการณ์นะครับ เพราะว่าเวลาเล่นจริงๆมันก็ไม่ได้เหมือนกับ มาซ้อมเป้าอย่างนี้นะครับ ประมาณนะครับทุกคน ก็เห็นไหมครับ โดดยิงนะครับ ติดหัวง่ายนะครับทุกคน นี่ สำหรับปืน M1887 นะครับ นี่ เห็นไหมครับสับปืนดูโดดยิงนะครับทุกคน มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับสำหรับการวางเป้านะครับ แค่ต้องฝึกเล่นแล้วก็ฝึกยิงบ่อยๆนะครับ ทุกคนก็ เล่นทุกวันแล้วก็ ฝึกวางให้พอดีนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าทุกคนวางเป้าพอดีมันจะติดหัวอย่างนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าผมลองมาแล้วนะครับ มันก็ติดง่ายจริงๆนะครับ กับการปรับ DPI นะครับ ของผมปรับ 960 นะครับ ส่วนการมองรอบก็ปรับแค่ประมาณ 50 ถึง 60 กว่าๆนะครับ ก็คือไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ แต่ติดหัวชัวร์ๆนะครับทุกคนไปลองหาปรับกันดูนะครับ ว่าจะปรับเท่าไหร่ที่เหมาะกับตัวเองนะครับ เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคน เอาเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นนะครับ ติดหัวแดงเถื่อนนะครับ ง่ายนะครับสำหรับปืน เนี่ยครับทุกคนปืนทุกปืนนะครับ ทุกคนสามารถลากได้หมดนะครับ ถ้า ใช้สูตรนี้นะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง 4,000 ซับด้วยนะครับทุกคน ก็สำหรับการวางเป้ายิงหัวนะครับทุกคนก็ใครอยากจะให้ทำคลิประยะจูบนะครับ เป็นโทรศัพท์รุ่นอื่นๆนะครับทุกคนก็ค่อนข้างคล้ายกับอันนี้นะครับ แต่อาจจะมีสิ่งที่แตกต่างกันนิดหน่อยเรื่องการตั้งค่านะครับทุกคน ก็มีประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคน
Broken glass on the Hotel floor, gotta face my past before I end up in your arms. In your arms. I write my thoughts on an empty page, but no matter what I do, I still feel the same in your arms. In your arms. Yeah, I've called and you won't pick up, so tell them that I'm gone and I won't wake up. I asked if you wanted love, I just wanted it to last. Now I'm sitting in a pile of my own glass. Emotions got me insane, feels like I'm losing my mind. We hope we'd work through the pain, but now we've run out of time. You keep trying to undo me, that won't be my fate. What is life when the money and the fame gone? Broken glass on the hotel floor, gotta face my